ปกติเวลาเรานึกถึงป่าสวยๆเนี่ยนะคะ เราจะนึกถึงอะไรคะ
ก็ต้องเป็นต้นไม้ ใบหญ้า ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ธรรมชาติล้วนๆเลย แต่ว่ามีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ คือคน
ครับ
หรือในที่นี้ก็คือภิกษุเนี่ยจะทำให้ป่าสวยขึ้นมาได้ยังไงกัน มันเหมือนจะสวนทางกับความคิดเราเลยนะคะ ที่ว่าความงามของธรรมชาติคือการปลอดจากมนุษย์
ใช่ครับ และคำถามนี้คือหัวใจของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลย ซึ่งมาจากพระสูตรที่ชื่อว่า มหาโคสิงคสาลสูตร
อ๋อค่ะ
เรื่องราวเกิดขึ้นในป่าที่ชื่อ โคสิงคสาลวัน ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง สวยงามมาก เหล่าพระอรหันตสาวกชั้นผู้ใหญ่ของพระพุทธเจ้ามารวมตัวกัน แล้วก็ถกกันในประเด็นนี้แหละครับว่า ภิกษุแบบไหนกันที่จะทำให้ป่าแห่งนี้งดงามอย่างแท้จริง
โอเคค่ะ งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ไม่ใช่แค่การมาเล่าเรื่องตามลำดับ แต่คือการสำรวจสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าสเปกตรัมของความเป็นเลิศ
อืม
ผ่านมุมมองของสุดยอดอริยสาวก หก ท่าน แล้วมาดูกันว่าคำตอบสุดท้ายของพระพุทธเจ้าที่เอ่อมาพลิกทุกมุมมองนั้นคืออะไร และเราจะเอาแนวคิดนี้มาใช้กับชีวิตเราได้ยังไง
เรื่องเริ่มต้นเร็วมากครับ ในคืนที่ว่านั้น พระอรหันต์หกรูป ซึ่งแต่ละท่านก็เป็นผู้เลิศในด้านต่างๆ กันไปหมดเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพระมหาโมคคลานะ ผู้มีฤทธิ์มาก พระมหากัสสปะ ผู้ยึดมั่นในการธุดงค์ หรือพระอานนท์ผู้ทรงจำพระธรรมได้ทั้งหมด
โอ้โห
บังเอิญมารวมตัวกันที่สำนักของพระสารีบุตร ผู้เป็นเลิศด้านปัญญา ทั้งหมดมาด้วยจุดประสงค์เดียวกัน คือการสนทนาธรรม
ตรงนี้มีจุดที่น่าคิดนิดนึงนะคะ คือท่านเหล่านี้บรรลุอรหันต์แล้ว หมดกิเลสแล้ว แต่ก็ยังขวนขวายที่จะฟังธรรม สนทนาธรรมกันอยู่เสมอ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับการเรียนรู้ไหมคะ
บอกชัดเจนเลยครับว่า การเรียนรู้และการขัดเกลาปัญญาเป็นกระบวนการที่ไม่สิ้นสุด แม้จะถึงเป้าหมายสูงสุดแล้ว ความสุขในการแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจก็ยังคงอยู่
อืม
ซึ่งก็นำมาสู่จุดเริ่มต้นของการสนทนาในคืนนั้นเลย เมื่อทุกคนมาถึงที่พักของพระสารีบุตร แทนที่ท่านจะเป็นผู้แสดงธรรม กลับเป็นคนเปิดประเด็นด้วยคำถามนั้นขึ้นมาแทน
ว่าป่าโคสิงคสาลวันอันน่ารื่นรมนี้ จะงดงามยิ่งขึ้นด้วยภิกษุเช่นไร
ใช่ครับ
เป็นการโยนคำถามที่เปิดกว้างมากๆ แล้วท่านก็เริ่มถามทีละรูปเลย เริ่มจากพระอานนท์ก่อน
ครับ พระอานนท์ซึ่งเป็นพุทธอุปถาก แล้วก็ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าโดยตรงมากที่สุด ท่านก็ตอบในมุมของท่านเลยว่า ป่าจะงามด้วยภิกษุที่เป็นพหูสูต
พหูสูตร
ก็คือเป็นผู้คงแก่เรียน ฟังมามากจำได้แม่นยำ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ สามารถนำธรรมะที่จำได้นั้นมาแสดงให้คนอื่นฟัง เพื่อชำระล้างกิเลสของเขาได้
อ่า ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้เอง ไม่ใช่แค่เป็นตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ที่จำได้อย่างเดียว
ครับไม่ใช่แค่นั้น
แต่ต้องสามารถถ่ายทอดความรู้นั้นออกมาให้เกิดประโยชน์กับคนอื่นได้ด้วย ถ้าเปรียบกับยุคนี้ก็คงเหมือนสุดยอด mentor หรือโค้ชที่ความรู้ไม่ได้เก็บไว้กับตัว แต่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้คนอื่นได้
ถูกต้องเลยครับ ความงามในมุมมองของพระอานนท์เนี่ยคือความงามที่เกิดจากการให้ปัญญา เป็นการสร้างประโยชน์สู่ภายนอก แต่พอมาถึงคำตอบของรูปถัดไปคือ พระเรวตะ มุมมองกลับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
พลิกยังไงคะ
พระเรวตะเป็นผู้ยินดีในฌานสมาบัติ ท่านตอบว่า ป่าจะงามด้วยภิกษุผู้ยินดีในความสงัด
ความสงัด
ครับ อยู่เงียบๆคนเดียวประกอบความเพียรในการทำสมาธิ แล้วก็เจริญวิปัสสนาอยู่ตลอดเวลา พูดง่ายๆก็คือความงามในมุมของท่าน เกิดจากการทำงานกับโลกภายในของตัวเองล้วนๆเลยครับ
อ๋อ
แทบจะเป็นขั้วตรงกันข้ามกับพระอานนท์ที่เน้นการสื่อสารกับโลกภายนอกเลย
น่าสนใจมากค่ะ มันเหมือนเป็นคำถามคลาสสิกเลยว่า ระหว่างคนที่มีความรู้กว้างขวางสอนคนได้เป็นพันๆ กับคนที่มีจิตใจที่สงบนิ่ง สมบูรณ์แบบอยู่เพียงลำพัง แบบไหนคือความเป็นเลิศที่แท้จริงกันแน่
ครับ
แล้วรูปต่อมาล่ะคะ พระอนุรุทธะ ท่านมองเรื่องนี้ยังไง
พระอนุรุทธะเป็นผู้มีทิพยจักษุหรือตาทิพย์ท่านเลยตอบในมุมที่ เหนือชั้นขึ้นไปอีก
ค่ะ
ท่านบอกว่าป่าจะงามด้วยภิกษุที่สามารถใช้ตาทิพย์ตรวจดูโลกได้เป็นพันๆโลก เห็นการเกิดการตายการเวียนว่ายของสรรพสัตว์ทั้งหลายตามอำนาจของกรรม
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องโชว์พลังพิเศษเลยนะคะสำหรับคนยุคใหม่อาจจะรู้สึกว่ามันต่างอะไรกับการอวดอ้างอิทธิฤทธิ์อะไรคือแก่นสารทางธรรมที่อยู่เบื้องหลังความสามารถนี้ค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะแก่นของมันไม่ได้อยู่ที่การเห็นโลกเยอะๆเลย แต่อยู่ที่ผลลัพธ์ของการเห็นนั้นต่างหาก
ผลลัพธ์
ครับ การได้เห็นวัฏสงสารที่น่าสะพรึงกลัว เห็นว่าสัตว์ทั้งหลายต้องเวียนเกิดเวียนตายอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเพราะกรรม มันทำให้เกิดความรู้สึกที่เรียกว่า สังเวช
สังเวช
คือความสลดใจอย่างรุนแรง ซึ่งความรู้สึกนี้แหละครับ ที่เป็นแรงผลักดันมหาศาลให้อยากจะออกจากวงจรนี้ให้เร็วที่สุด มันคือการเห็นภาพใหญ่เพื่อสร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติของตัวเอง
เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้มุมมองระดับจักรวาล เพื่อมาจุดไฟให้กับการเดินทางภายในของตัวเอง ทีนี้จากมุมมองที่กว้างใหญ่ไพศาลระดับคอสมิก เรามาสู่มุมมองของพระมหากาสปะ ซึ่งดิฉันว่าท่านดึงเรื่องกลับมาสู่พื้นดินมากๆเลย สู่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวัน
ใช่เลยครับ พระมหากาสปะผู้เป็นเลิศด้านการถือธุดงค์ตอบว่า ป่าจะงามด้วยภิกษุที่ถือธุดงควัตรอย่างเคร่งครัด เป็นผู้มักน้อย สันโดษ ใช้ชีวิตเรียบง่าย แล้วก็มีความเพียรอยู่เสมอ
ค่ะ ซึ่งธุดงค์ในที่นี้หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าคือการเดินทางไกลๆ
ใช่ครับ คิดว่าเป็นแบบนั้น
แต่จริงๆ แล้วแก่นของมันลึกซึ้งกว่านั้นมาก
แล้วแก่นของมันคืออะไรคะ ใช่แค่การทรมานร่างกายหรือเปล่า
ไม่ใช่เลยครับ หัวใจของธุดงค์ไม่ใช่การทรมาน แต่คือการฝึกจิตใจผ่านการลดทอนความสะดวกสบาย
อ๋อ
มันคือการออกแบบสิ่งแวดล้อมเพื่อขจัดข้ออ้างของกิเลส ยกตัวอย่างเช่น แทนที่จะได้เลือกอาหารอร่อยๆ ก็ฉันอาหารรวมในบาตรเดียว เพื่อฝึกไม่ให้ลิ้นติดในรสชาติ หรือข้อวัตรที่เรียกว่าเนสัชชิกังคะ
ค่ะ คือการไม่นอนเลยตลอดคืน อยู่ในอิริยาบถนั่ง ยืน เดินเท่านั้น เพื่อต่อสู้กับความขี้เกียจและความง่วงโดยตรง มันคือการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตวิญญาณ ด้วยการฝึกฝนอย่างเข้มข้น
เหมือนเป็นการฝึกหน่วยรบพิเศษทางจิตวิญญาณเลยนะคะ คือเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเพื่อฝึกให้แข็งแกร่ง
ครับผม
ทีนี้มาถึงคำตอบที่ดิฉันว่าเซอร์ไพรส์ที่สุด คือคำตอบของพระมหาโมคคัลลานะ
ครับ
ท่านเป็นผู้มีฤทธิเดชมากที่สุด แต่ท่านกลับไม่พูดถึงเรื่องฤทธิ์เลยแม้แต่น้อย
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก ท่านตอบว่า ป่าจะงามด้วยภิกษุสองรูปที่กำลังสนทนาอภิธรรมกันอยู่
อภิธรรม
ครับ คือถกเถียงปัญหาธรรมะชั้นสูง ถามตอบกันไปมาอย่างลึกซึ้งโดยไม่มีติดขัดเลย มันสะท้อนว่าสำหรับท่านแล้ว ความเป็นเลิศที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การแสดงฤทธิ์แต่อยู่ที่ความคมคายของปัญญา
อืม
การลับปัญญาผ่านการสนทนาธรรมะชั้นสูงนี่แหละ คือหนทางสู่ความหลุดพ้นโดยตรง
และสุดท้ายก็มาถึงเจ้าของคำถาม พระสารีบุตรผู้มีปัญญาเป็นเลิศ ท่านสรุปมุมมองของท่านว่ายังไงคะ
ท่านให้คำตอบที่สมกับเป็นผู้มีปัญญามากจริง ๆ ครับ ท่านบอกว่า ป่าจะงามด้วยภิกษุผู้มีอำนาจเหนือจิตใจของตนเองอย่างสมบูรณ์ หรือที่เรียกว่ามีวสี
วสี
ครับ คือสามารถควบคุมจิตให้เข้าฌานสมาบัติขั้นไหนก็ได้ ออกตอนไหนก็ได้ตามที่ใจต้องการได้ทันที ท่านเปรียบเหมือนพระราชาที่อยากจะหยิบฉลองพระองค์ชุดไหนในตู้มาใส่เวลาไหนก็ได้ตามใจชอบ
โอ้โห
มันคือภาพของอิสรภาพทางจิตใจอย่างถึงที่สุดเลยครับ
โห ครบทั้ง หก มุมมองแล้ว แต่ละท่านก็ให้คำตอบที่สุดยอดในทางของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ เรามีทั้งผู้ให้ปัญญาคือพระอานนท์ ผู้เชี่ยวชาญโลกภายในคือพระเรวตะ
ครับ
ผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลพระอนุรุทธะ ผู้มีวินัยเข้มแข็งพระมหากัสสปะ ผู้มีปัญญาล้ำลึกคือพระมหาโมคคัลลานะ และผู้มีอำนาจเหนือจิตใจคือพระสารีบุตร
ครับผม
มันเหมือนเป็นคำถามที่ตัดสินไม่ได้เลยว่าใครดีกว่าใคร แล้วเหล่าพระเถระทำยังไงกันต่อคะ
พวกท่านก็คิดเหมือนกันครับ ว่าทุกคำตอบล้วนเป็นคำกล่าวที่ดี หรือสุภาษิตทั้งสิ้น เลยตัดสินใจพากันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อทูลถามว่าในบรรดาคำตอบทั้งหมดนี้คำตอบของใครคือที่สุดกันแน่
และนี่คือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วสินะคะ
ใช่ครับ เมื่อพระพุทธเจ้าได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด พระองค์ก็ทรงให้การรับรองก่อนเลยว่า
คำตอบของพวกเธอทั้งหมดเป็นสุภาษิตโดยปริยาย
อืม
คือทุกคำตอบนั้นดีงามและถูกต้องในแง่มุมของตัวเองทั้งหมด เพราะล้วนเป็นคุณธรรมที่นำไปสู่ความหลุดพ้นได้ทั้งสิ้น นี่คือการให้เกียรติและยอมรับในทุกเส้นทาง ไม่มีการบอกว่าทางของใครผิดหรือด้อยกว่า
เป็นการตอบที่ยอดเยี่ยมมาก แต่
และพระองค์ก็ประทานคำตอบในมุมของพระองค์เอง ซึ่งดิฉันได้ยินมาว่ามันพลิกทุกอย่างที่คุยกันมาก่อนหน้านี้ไปเลย
พลิกไปเลยครับ พระองค์ตรัสว่า ภิกษุที่จะทำให้ป่าโคสิงคสาลวันงดงามอย่างแท้จริงนั้น คือภิกษุที่กลับจากบิณฑบาตในตอนเช้าแล้ว เข้าที่นั่งสมาธิ นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง
กะแล้วตั้งสัจจะอธิษฐานกับตัวเองอย่างเด็ดเดี่ยวว่า ตราบใดที่จิตของเรายังไม่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย เราจักไม่ทำลายบัลลังก์นี้
โอ้โห
พูดภาษาชาวบ้านก็คือ ถ้ายังไม่บรรลุธรรม เราจะไม่ลุกจากที่นั่งนี้เด็ดขาด
โอ้โห ขนลุกเลยค่ะ มันเปลี่ยนมุมมองไปทั้งหมดเลย คำตอบของเหล่าสาวกคือภาพของความสำเร็จ หรือความเป็นเลิศในแต่ละด้าน
ใช่ครับ
แต่คำตอบของพระพุทธเจ้ากลับไม่ได้พูดถึงความสำเร็จเลยแม้แต่น้อย
ถูกต้องครับ พระพุทธเจ้าไม่ได้ชี้ไปที่ผลลัพธ์ แต่พระองค์ชี้ไปที่ความตั้งใจอันแน่วแน่ในปัจจุบันขณะ
อืม
ความงามที่แท้จริงในสายพระเนตรของพระองค์ คือความงามของความเพียรอันเด็ดเดี่ยว ความมุ่งมั่นที่จะเผชิญหน้าและชำระล้างกิเลสของตัวเองให้สิ้นซาก มันคือความงามของความพยายามที่ไม่ย่อท้อ ไม่ใช่ความงามของความสมบูรณ์แบบที่บรรลุแล้ว
พอมาขบคิดดูดีๆ คำตอบนี้มันทรงพลังมาก เพราะมันทำให้ความงามหรือความเป็นเลิศกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ทันทีเลยค่ะ
ครับผม
ไม่ว่าสถานะของเราจะเป็นยังไง เราไม่จำเป็นต้องเป็นอัจฉริยะ ไม่ต้องมีพลังพิเศษ ไม่ต้องเชี่ยวชาญอะไรเลย แค่มีความตั้งใจจริงที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอย่างถึงที่สุดในตอนนี้
ใช่เลยครับ แนวคิดนี้มันทลายกำแพงทั้งหมดเลย สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน ในครอบครัว หรือในสังคม
ค่ะ ความงดงามที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดหรือสำเร็จที่สุด แต่อาจจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่กำลังพยายามขัดเกลาข้อบกพร่องของตัวเองอย่างสุดกำลัง คนที่ไม่ยอมแพ้ต่อความอ่อนแอในใจตัวเอง นี่คือความงามที่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เราเห็น
งั้นถ้าจะสรุปการพูดคุยของเราในวันนี้ ก็คือเราเดินทางจากคำถามที่ว่าอะไรทำให้ป่างดงาม ไปสู่การสำรวจ หก สุดยอดคุณธรรม และสุดท้ายก็มาพบกับคำตอบที่เหนือกว่านั้นทั้งหมด นั่นคือความมุ่งมั่นอย่างไม่สั่นคลอน ที่จะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น
ครับ
และถ้าจะให้ทิ้งท้ายเป็นข้อคิดที่น่าสนใจ อาจจะมองแบบนี้ได้ครับว่าคำตอบของเหล่าอริยสาวกทั้ง หก ท่านนั้น เปรียบเสมือนภาพของยอดเขาที่แตกต่างกัน
อ๋อค่ะ
เป็นเหมือนจุดหมายปลายทางของความเป็นเลิศในแต่ละสายทาง แต่คำตอบของพระพุทธเจ้ากลับไม่ได้ให้ความสำคัญกับยอดเขา หรือจุดหมายปลายทางนั้นเลย แต่ให้ความสำคัญกับคุณภาพของการปีนในทุกย่างก้าว
หมายความว่า ระหว่างทางสำคัญกว่าปลายทางอย่างนั้นหรือคะ
อาจจะพูดได้ว่า ความแน่วแน่ระหว่างทาง คือตัวชี้วัดความเป็นเลิศที่แท้จริงต่างหากครับ มันชวนให้เรากลับมาทบทวนว่า ในทุกเรื่องของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน หรือการพัฒนาตนเองก็ตาม
ค่ะ
ความงามหรือคุณค่าที่แท้จริงนั้น อาจได้ไม่วัดกันที่ความสำเร็จสุดท้ายเสมอไป แต่อยู่ที่ความตั้งใจอย่างไม่ยอมแพ้ในระหว่างทาง ที่เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายนั้นต่างหากครับ